รอเดี๋ยวผมให้สัญญาณ 5 4 3 2
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ
ครับ
อีกหนึ่งคลิปนะฮะในการที่เราไลฟ์สดในงานมอเตอร์โชว์ตอนนี้เรามาอยู่ในบูธ Toyota แอบเห็นด้านหลังวันนี้อะไรครับพี่แมน
และ <laughs> ไฮเทคโนโลยีนะครับ เป็นรถ
Mobility for All นะฮะ
ไฟฟ้าสำหรับ คนเดียวนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆ เขาก็จะมีโชว์นะ บนเวทีนะครับ
ครับ
เนี่ยมีทั้งยืนแบบยืนแบบนั่งนะครับ แล้วก็แบบเป็นวีลแชร์ด้วยนะครับ นี่ก็จะเหมือนอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ คนแก่หรือผู้คนพิการได้นะครับ ในอนาคตนี้ก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ
ครับผม
วันนี้เรามากัน แน่นอนนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ Toyota ครับ
ต้องบอกว่าก่อนที่จะมีงานมอเตอร์โชว์เกิดขึ้นเนี่ย Toyota เนี่ยได้ออกรถรุ่นใหม่มาแทบจะแบบโห เอานิ้วมือนับไม่ถ้วนนะครับป๋า
ใช่
นะฮะเริ่มต้นตอนช่วงก่อนหน้านั้นก็จะมี Toyota Fortuner มี Legender นะครับแล้วก็ยังมีการ
Revo
Revo Rocco โอ้โหมากันให้แบบทุก segment
ก็คือรถกระบะและรถแบบ
นะครับ
PPV นะครับรถ
ใช่
SUV แบบ PPV
ใช่ ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นของตัวกระบะไฮลักซ์นะครับ
กระบะ
Revo นะครับแต่งแบบทุกอย่าง
มีทั้งตัวเตี้ยตัว
ใช่ครับเตี้ยเนี่ยครับ
เตี้ยแต่งซิ่ง
นี่ใช่ครับ Z Edition และไล่ลงมาก็นี่ฮะขึ้นมาสีขาวก็เป็น Z Edition ที่เป็นตัวปกติ4ประตู แล้วก็มาเป็น ตัว Prerunner ขับ4นะครับอันนี้นี่ Prerunner ขับ2นะครับเป็นตัวยกสูงแต่ขับ2ล้อเท่านั้นนะฮะและนี่ครับไล่ลงมา เป็น Revo ตัวนี้อ้าวเป็น Prerunner เหมือนกัน
ก็มีให้ดูให้ครบอ่ะ
ครับ
ครบรุ่นนะครับนี่แล้วก็นี่คือตัวท็อปของเขาก็คือ
Rocco
Revo Rocco นะครับ ก็คือแต่งเต็มนะฮะสวยงามอ่ะ ดูแล้วแบบดุดันนะครับ
นะฮะ กำลังพยายามหาโปรโมชั่นให้เพื่อนๆดูเนี่ยไม่มีนะครับจริงๆไม่รู้จะเอาอะไรมาโปรโมชั่นมาบอกให้นะฮะสำหรับบูธโตโยต้า
เขามีปิดเปิดฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ
ป๋าลองยังป๋าลองยัง
ผ่อนยังไงเนี่ย
ผ่อนไหมผ่อน
<laughs> ผ่อนว่า
ผ่อนผ่อน
เราก็ต้องประคองอยู่ดีเนี่ย
ใช่ครับแต่มัน
อ๋อแต่เบา
ไม่มีโช้คแบบโช้ค
นะปล่อยได้เหรอเปิดแล้วปล่อย้ได้เหรอ
ไม่ได ป๋าไม่ได้ ก็ปึ้ง
โอ้โห
เห็นไหมเนี่ยปึ้งแต่ว่ามันเหมือนมี
ผ่อนแรง
เขาเรียกเป็นกลไกอ่ะ ครับนี่คือตัวแต่ง
ไม่หนักไม่หนัก
นะครับตัวแต่งแล้วก็ในงานยังมียาริสนะครับ ยาริสเอทีฟก็มีมาโชว์ใครที่สนใจนะครับ
ฮะ
ราคาในงานโปรโมชั่นไม่แน่ใจดอกเบี้ยนะครับว่ามีอยู่ 1.99 นะครับ แต่คือรถที่เป็นรถออกมาแล้วเนี่ยจะไม่มีโปรโมชั่นติดแต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่อย่าง
ฮะ
Toyota คันนี้ครับ Corolla Cross พี่แมน
อันนี้เราเห็นแล้ว
นี่ นะฮะ
เราดูกันไปแล้วนะครับ
เขาก็จะมีแพ็กเกจคือ
ตัวนี้แต่งแบบเรียกว่า Adventure นะฮะเป็นชุด
นี่
แต่ง
Corolla Cross นะครับ
สไตล์ Adventure
1 ล้านกับอีก 89,000
ฮะ
นี่ นะครับ
นี่เราได้
เป็นตัวท็อปไฮบริดพรีเมียมแล้วก็เอามาแต่งเป็นแบบตัวเหมือนลุยหน่อยนะฮะ ก็ไล่มา
นี่ ก็จะเป็น Altis
Corolla Altis ครับผม
ก็แต่งนะมีชุดแต่งนะครับ
ใช่ ใช่
แต่คงเป็นออปชั่นเสริมนะ
พี่แมนดูสิถ้าสมมติ Toyota Altis นะ ถ้า Corolla Cross เนี่ยหน้าตาเป็นแบบ Altis จะเป็นยังไง
โอ้สวย
นะอ่ะกล้องเราไปอยู่กับมุมอีกแล้ว
<laughs> พี่ว่าสวย
คนละมุมเลยไม่สามารถจะเทียบได้ตรงมุมนี้ นี่ มาดูพี่แมนนี่ หน้า Altis แต่เป็น Toyota ไอ Corolla Cross มันจะสวยขนาดไหน มีหลายคนน่ะพี่แมนเห็นพอทุกคนเห็นตัวจริงแล้วอ่ะจะบอกว่าหน้าไม่สวยเลยไม่ชอบหน้า หน้ามันดูบูบูหน้าบึ้งแต่ถ้าเป็นหน้านี้
น่าจะบึ้ง แต่นี่น่าจะเส้นขึ้นน่าจะยิ้มเหมือนแคมรี่เนี่ย
เนี่ย นะ
เหมือนกันแคมรี่เหมือนกั่น
นี ฮะ เนี่ยไม่เข้าใจดีไซเนอร์
เนี่ยฮะ ซึ่งมันใช้เป็น เรียกว่า segment เนี่ยจะเป็น CSUV
CSUV
นะ Toyota เขียนชัดเจนว่าเป็น
นะครับ
CSUV ใช่ไหมเพราะว่าพื้นฐานของ
ของ Corolla Cross
Corolla Altis นั่นเองนะครับเพราะนี่คือ
ด้วยนะครับทั้งคู่
C segment รถแบบ C segment นะครับ
ก็คือจะเป็นรถที่ใหญ่หน่อยแต่จริงๆแล้วมันกลายเป็นราคาของตัวรถของ Corolla Cross เนี่ยมันไปขี่อยู่กับ Nissan Kicks ซึ่งเป็น BSUV ใช่ไหมครับป๋า
ใช่ คลิกจะเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัด
คน ใช่ใช่ครับ
มาดูต่อ Legender ครับ
นี่ที่ป๋ารอคอย
ที่รอคอยนะฮะ
นะฮะ ในงานก็มีมาให้ชมนะฮะทั้ง Legender ที่เป็นตัวท็อปสุดของฝั่งของ Toyota Fortuner นะครับ ถ้าเป็น Legender รุ่นที่ป๋ารอคอย
เนี่ยไฟหน้า จะ สวย นะฮะ จะเป็น daytime running light แบบเป็นตัว L กับด้านเนี่ย สวยงามนะครับ แล้วข้างในก็ออปชั่นเยอะ ภายในนี่ออปชั่นเพียบ ล้อก็สวย เนี่ย ล้อสวยเลย นะฮะลายเขา น่าจะเป็น120มั้ยเนี่ย ขอบเท่าไหร่ฮะ ขอบ20ครับ เนี่ยมาดูข้างใน ข้างในนี่คือหรูหราเลยนะฮะ ตกแต่งเป็นทูโทนด้วยนะครับ
เป็นไงป๋าเห็น Legender ครั้งแรก
ตัดสลับ สวย มีลายไม้นะฮะเงาด้วยนะครับ หรูหราเลยแหละ
เป็นสีข้างในเป็น two-tone นะครับ
เป็นทูโทน นะครับมาดูด้านหลังกันว่านั่งได้ไหมเนี่ย แต่รถรุ่นนี้พี่ว่ามันจะสูงนะ
สูง ดูเดี๋ยวป๋าขึ้นนะ
เนี่ย สูงนะ
คนสูง185นะครับ กำลังจะก้าวขึ้นไปบนรถที่สูง
อันนี้คือปกตินะ
ครับ
กางเกงก็ฟิต
นี่
โอ้ย
คือ Legender นี่ก็เหมือนจะเป็นตัวท็อปของตอนที่เป็น
นี่
Fortuner TRD นะครับป๋า
ก็ประมาณ
ใช้ช่วงล่างเดียวกันนะครับโช้คสปริง
แต่ข้างในหรูหราเลยบอกได้นะครับ
นี่
เนี่ยมีตัวชาร์จนะครับ 2.1 แอมป์นะฮะ ให้2จุดเลยนะครับ2คน นะฮะ ข้างล่างมีที่เสียบ AC 220 โวลต์ครับ ก็คือเสียบ แล็ปท็อปได้เลยนะครับเหมือนอยู่บ้านเลยตรงนี้ มีช่องสำหรับใส่มือถือ ฮะ นั่งโอเคเลยครับ นั่งสบายครับ ช่องแอร์นะฮะมีตอน2นี่มีให้เลย2ตัว นะครับพร้อมกับไฟ ตรงนี้ ปรับแอร์ได้อีกนะครับตัวนี้ ปรับพัดลมด้านหลังได้ครับแรงลม นะฮะนี่มีไฟเป็นสีขาวครับ LED ฮะสีขาว ก็ให้มาครบฮะ เบาะก็ถือว่านั่งนุ่มเหมือนกันนะครับ แต่ headroom เนี่ยของผมอาจจะเหลือน้อยหน่อยนะฮะ เพราะว่าพื้น มันถูกยกสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูการพับเบาะกันนิดนึงฮะ โอ้โหเนี่ยสูงมากเลย <laughs> รถ นี่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ลำบากหน่อย
ตายครับ
เนี่ย
นี่ แต่ป๋าให้ดูลำโพงยังลำโพงเขาเป็น JBL นะครับ
ลำโพง JBL ทั้งเซต
ลำโพง JBL มาให้ด้วยนะ
นะฮะ วิธีการปรับเบาะเป็นไงฮะ
มาดูครับ
นี่อ๋อมันขึ้นเลยครับ นี่มือเดียวนะครับ เข้าด้านหลังนะฮะแต่เบาะก็จะเป็นแขวนอยู่ เบาแรง เบาแรงดี ฝาท้ายไฟฟ้านะครับพร้อมกับ kick sensor ครับอันนี้ถูกใจป่านะครับ
คือตอนที่3อ่ะก็ยังเป็นพับนะ
เป็นแขวนอยู่
ตอนออกมาตอนแรกๆใช่ครับเป็นพับแล้วก็แขวนขึ้นนะฮะยังไม่ได้พับ
ครับ อันนี้สไตล์ Toyota อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ มี kick sensor ให้
ไม่แน่ใจอย่างนี้จะคลิกปิดไหม
มีเนี่ย
ป๋าจะปิดได้ไหมถ้าไม่มีลูกกุญแจเขาจะปิดให้ไหมครับ
ฮะ เอาไม่ได้ เอามาดูตรงนี้หน่อย นี่ฮะ kick sensor นะครับ ต้องยืนห่าง40เซนนะครับ เตะ จะอยู่ประมาณ 20-25 นะครับให้ห่างจากตรงนี้ แล้วก็ถอยมา60เซนเพื่อให้มันปิดนะครับ ก็ประมาณนี้มีบอกให้เสร็จนะฮะเดี๋ยวจะกดปิดตรงนี้ก็ได้ นะครับก็ปิดได้เลย
แล้วมาดูด้านท้ายป๋า
สวย
ลืม Fortuner ไปเลย
ฮะ
Fortuner
Fortuner ก็ ตัวถังเดียวกันนั่นแหละแต่ตกแต่งเนี่ยโอ้โหต
ครับ ต้องตัว Legender
้องยกให้ตัวนี้ Legender ความหรูหรานะครับ
นะครับ
ยางอะไหล่แขวนอยู่ด้านล่าง เหมือนเดิมนะฮะ สวยงาม มีอะไรไหมฮะ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปดู ฝั่งนู้นไหมเก๋
ไป เดี๋ยวเราไปก่อนไปดูฝั่งนู้นป๋า
ไม่ <laughs>
อ๋อเดี๋ยวเราข้ามไปดูครับแต่
เพราะมันออกนี่
เอ๋อยากให้ป๋าดูอ๋อเหรอ
<laughs> มันออกนี่
งั้นเราข้ามจริงๆอยากให้ป๋าดูอะไรรู้ป่ะ
ไม่งั้น ต้องเดินย้อนไปฮะ
ดูคันสีแดงไง
อ๋อสีแดง
ไปดู Legender สีแดงไหม
ไปดูสีแดงหน่อย
ไปดูสีแดงเป็นสีที่ต้องบอกว่าเป็นสีที่น่าสนใจนะครับ
เพราะว่าไม่ค่อยได้เห็น
รถ
รถ PPV แล้วแบบโหเล่นสีแดงสดเลย
อ่าฮะ
นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องราคากันนะครับว่าราคาของเจ้า Fortuner เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
ด้านหลังนี่ก็จะมีนะฮะมี นี่สีแดง โอ้โห
นี่
แดงแบบ
ตัว Legender
มีเม็ดด้วยนะเมทัลลิกแดงเมทัลลิก สวย นะครับ เบาะข้างในก็เป็น trim two-tone สีแดงนะเมื่อกี้รถสีขาวนะ แต่ trim สีขาวรถก็สีแดงก็ trim สีแดง นะฮะ ฟิล์มด้านในก็เป็นสีแดงเหมือนกัน นะแผงประตู ดูแผงประตู แล้วก็ตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็นสี เป็นเม็ดด้วยนะ มี metallic เม็ด นะครับสวยเลยตรงนี้ มี detail เบาะไฟฟ้าฮะคู่หน้า เนี่ยเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ขอลองนั่งหน้าดูบ้าง ขึ้นลำบากนิดนึง ก็ถือว่าหรูหราฮะ เสียเท่าไหร่ตกลง
อันไหนนะครับ
อันเนี้ย
ราคาครับโอเค
Legender นี่เท่าไหร่
Legender เนี่ยมันจะมีเครื่องยนต์อยู่ 2 ตัวคือ 2.4 ด้วยกับ 2.8 นะครับ
ฮะ
2.4 เนี่ยราคาอยู่ที่เป็นขับเครื่อง 2 ล้อนะครับอยู่ที่ 1,564,000 บาท นะครับแล้วก็ถ้ามาเป็น 2.4 เนี่ยเป็นเครื่องขับเครื่อง 4 ล้ออยู่ที่ 1,634,000 บาท คือเอ๋ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องเป็น 34 นะ
อืม
แล้วก็ตัว 2.8 ที่เป็นตัวท็อปอย่างคันนี้ไม่ใช่นะฮะตัวนี้เป็นตัว 1.5 ตัวเครื่องยนต์ 2.8 เทอร์โบเนี่ยจะอยู่ที่ 1,769,000 บาทครับแล้วก็ท็อปสุดไปเลย 1,839,000 บาทเกือบจะ 2 ล้านแล้วครับป๋า Legender นะครับถ้าเป็นตัวท็อปนี่
ฮะ สีสวยจริง
แต่ เอ๋เพิ่งเคยเห็นสีแดง แบบเนี้ย ตอนนั้นที่เขาไปจอดตากแดดเขาจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับป๋า
สีสวย
เนี่ยพอมีแสงประกายเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าสีแดงของเขามันมีออร่าไม่รู้เป็นคันเดียวกันที่จอดอยู่ที่ ตอนนู้นป่ะตอนที่เราไปทดสอบกันนะฮะไฟหน้าสวยงามมากแล้วก็นี่วันที่เราไปทดสอบตัว Corolla Cross เรายังไม่เห็นสีนี้นะป๋า
อืม
เนี่ยสีน้ำเงินเดี๋ยวให้กล้องไปดูครับด้านหน้า นะฮะ Toyota เนี่ย Corolla Cross สีน้ำเงินอันนี้สีสวยมาก กล้องหันไปดูกล้องหันไปดู เขาอยากดูรถนี่ 1,199,000 นี่คือตัวท็อปสุดเลย ราคาตัวท็อปสุดของ Corolla Cross นะครับนี่คือราคานี้เลยนะฮะ เส้นสายดีไซน์
มาดูเส้นนี้เห็นชัดเลยเนี่ย
<laughs> เอ๊ะ
มาดูเส้นข้างๆเนี่ย
สามเหลี่ยมป่ะครับป๋า สามเหลี่ยมไหม
มาดูข้างๆ และนี่ หน้าหลังนะครับ ก็สวยดี นะครับ
ราคาของ Corolla Cross นะครับคือเริ่มต้นเนี่ยที่เขาเปิดมาเนี่ยอยู่ที่ 989,000 บาทแต่ถ้าใครที่ซื้อช่วงนี้ที่มาดูตอนนี้มันจะอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับแล้วก็
สำหรับรุ่น 1.8 ไม่ใช่ไฮบริด
1.8 ไม่ใช่ครับ รุ่นเริ่มต้นนะครับส่วนรุ่น
ถึง 30 กันยา
1.8 ไฮบริด ฮะ ส่วนรุ่นเริ่มต้นของไฮบริดเนี่ย
แต่เนี่ยอันนี้ไฮบริดนะ
อันนี้คือตัวท็อปแล้วนี่ไฮบริดนะครับตัวท็อปเขาอยู่ที่1
นี่ตัวท็อป
ล้านนะครับ199,000 บาทมี3รุ่น นะฮะก็ดู เห็นคงเพื่อนๆคงได้ดูแล้วล่ะแต่ส่วนโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยเท่าที่รู้เนี่ยถ้าซื้อวันนี้เนี่ยรับแพ็กเกจนะครับก็คือประกันแบตเตอรี่10 ปีนะฮะแล้วก็ ตัวเกี่ยวกับระบบไฮบริดเนี่ย5 ปีนะครับ เนี่ย ระบบไฮบริดเนี่ย5 ปีแบตเตอรี่เนี่ยเขาประกัน10 ปีนะครับ พร้อมระยะทางนะฮะ5 ปี warranty หรือ
150,000 กิโล
ใช่นะครับมูลค่า 34,000 บาทเลย ถือว่าน่าสนใจแล้วก็วันนี้เราจะเห็นเลยว่ามีคนให้ความสนใจกับของ Corolla Cross มากนะฮะเสียอย่างเดียว
อันนี้แล้วแต่คนชอบอะ
ทำไมแล้วแต่ชอบเนาะ
สไตล์แล้วแต่คนชอบ
แต่เอ๋เพิ่งไปสังเกตหน้าของตัว RAV4 อารมณ์ใกล้ๆเคียงไง
ใกล้กันใกล้กัน
พยายามแบบแนวดีไซน์ใหม่มาแบบแนวเนี้ย หน้าแบบเนี้ย นะฮะไป
อ่ะ
ป๋า
ไปเลยฮะ
เราไปดูอีกที่หนึ่งเลยดีกว่าป๋าอยากจะพาให้ดูถือว่าจริงๆถือว่าเป็นคู่แข่งของ Corolla Cross ได้อีกได้เหมือนกันนะป๋า ถ้าอีก แบรนด์หนึ่งที่เรากำลังจะเดินไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชม ก็ เดี๋ยวนะมีคำถามไหมครับเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรของบูธ Toyota บ้างตอนนี้เราอยู่ในบูธ Toyota นะครับ ขออนุญาตเข้าดูคำถามนะครับใครที่ชมอยู่ตอนนี้ก็กดแชร์กันไปครับกดแชร์กันไปให้เพื่อนๆที่ได้ดูแล้วก็ใครสนใจอยากมาดูในงานก็มากันนะครับเราพาให้ทุกท่านได้ดู แล้วก็มาตรการความปลอดภัยที่นี่ก็มีเข้มข้นมากเข้าทุกบูธต้องมีชัยชนะนะครับ อ๋อลืม เพื่อนถามว่ามีเสียค่าเข้าไหมเสียค่าเข้า100 บาทนะครับ นี่ครับ คือกล้องก็จับ อ้าว